สวัสดีครับ พบกับ อี พี ใหม่นะครับ วันนี้จะพา มาเยี่ยมชม สิ่งที่ไม่ค่อยจะสวยงามสักเท่าไหร่ กับอ้อยปลูกใหม่ ห้าหกเดือนแล้วครับ ปัญหาคือ เราไม่ได้ฉีดยาคุมหญ้าตั้งแต่แรกนะครับ พอหญ้าคุมหนักๆก็ ถึงจะมีอ้อยอ้อยเกิดขึ้นมาแต่ก็ เป็นต้นเดียวๆนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะโตไม่ทัน ไม่ทันรุ่น ไม่ทันแน่นอนเหลือเวลาประมาณ สี่เดือนห้าเดือน ส่วนรถไถก็ เอาเอาผ่านผ่านไถมาไถไปรอบนึง พอช่วยให้หญ้าล้มแล้วครับแล้วก็เอาจอบหมุนมาลง ได้วันเดียว ปรากฏว่าฝนมาครับพายุเข้า พอพายุเข้าปุ๊บก็ รถก็ใช้ไม่ได้แล้วติดลมครับ เป็นที่นาเก่า ที่เหลือก็คือ ใช้มือนี่เลยครับใช้ใช้มีดถางถางออก ตรงนี้ถางได้ประมาณเจ็ดไร่ครับฝั่งตะวันตก ฝั่งซ้ายเนี่ยได้แล้วเจ็ดไร่ครับพอได้กะว่าจะถางเสร็จแล้วก็เอายามาพ่นอีกรอบก็พอ ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับเหลืออีก เจ็ดไร่กว่าๆก็คงตัดไป ตัดนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ตัดให้หญ้ามันหายไปอ้อยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น ถึงจะเพิ่มขึ้นก็ คิดว่าโตไม่ทันรุ่น หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเหลือเวลาประมาณ สี่ห้า เดือน ก็ทำไปก่อนนะครับ พายุได้ข่าวว่า ปีนี้ฝนจะหนักนะครับถึงเดือนธันวาเลย สรุปว่าเราไถก็ เอาใส่ยามาฉีดได้อย่างเดียว เหลืออีกเจ็ดไร่กว่าๆสักสิบวันก็น่าจะรู้เรื่องนะครับ สรุปก็คืออ้อยนี่ ถ้าไม่ได้คุมหญ้าแต่แรกนี่ก็คือจบเลยนะครับ เรื่องน้ำผมว่ายังเป็นเรื่องรองนะครับสำหรับที่นี่นะ สำหรับท่านใดที่มีความรู้และมีประสบการณ์ในด้านนี้นะครับ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมจะได้ลองมาหาวิธีแก้ไขดู เอาเป็นว่าฝากติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ